ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระศุกร์จะโคจรย้ายเข้าเป็นเกษตราธิบดี ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนอยู่ไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนถึงประมาณ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวศุกร์เนี่ยจะถูกตีโกนจากดาวพระเสาร์นะครับแล้วก็จะมีดาวพฤหัสโยกหลังด้วยนะครับนะอิทธิพลตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสที่ดีนะครับจะมีโอกาสที่ดีนะในการสร้างสรรค์กระบวนการต่างๆดาวประจำตัวถูกดาวร้ายทำมุมตีโกนซึ่งเป็นมุมดีนะครับทำให้บรรเทาบั่นทอนนะครับในสิ่งต่างๆฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภระยะสั้นๆนี้นะครับจะได้ไปจะได้กินของอร่อย นะมีคนมาเลี้ยงข้าวคุณจะได้ของมีค่าของพึงพอใจ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดตาต้องจิตต้องใจผู้อื่นหรือผู้พบเห็นเป็นอย่างดี ช่วงนี้นะนะครับคุณจะมีอ้วนขึ้นนะครับหรือมีโอกาสกินของอร่อยนะครับคุณจะได้คุณจะกินข้าวอร่อยมากขึ้นนะครับหรือมันจะแปลอย่างว่าคุณจะได้ ของบางอย่างที่พึงพอใจทางลิ้นทางกายเข้ามานะบางท่านอาจจะได้เฟอร์นิเจอร์โซฟาเครื่องตกแต่งบ้านตกแต่งห้องตกแต่งที่นอนนะครับนะของบางอย่างที่มันมีค่าได้รับมาแล้วมันเกิดความพึงพอใจบางอย่างกลับได้เข้ามาต่อดวงชะตา นะครับมันยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเงินสะพัดไหลเวียนผ่านเข้ามาในมือ นะครับเพราะว่าหลังจากพระศุกร์ยกทัพเนี่ยนะครับ สภาพคล่องจะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนดาวพุธจะเดินเข้าไปย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินจะเกิดโอกาสทางการเงินบางท่านจะได้เงินก้อนบางท่านจะได้เงินนะครับนะเข้ามาเพิ่มนะครับมีเงินก้อนเข้ามาหมุนเวียนผ่านเข้ามาในมือแล้วใช้ออกไปก็ได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่ได้จับเงินก้อนนะครับได้เบิกเงินจากธนาคารเป็นก้อนๆก็ได้หรือว่ามีโอกาสที่จะ ได้เงินก้อนบางอย่างเข้ามาหรือว่าแปลว่ารวบรวมเงิน มากขึ้นหรือท่านใดที่เป็นนักค้านักขายที่มีแผนการตลาดในช่วงนี้ ไปรีบไปสร้างสรรค์เลยนะ จะก่อผลประโยชน์ทางการเงินแบบมหาศาล นะครับท่านใดที่มีแผนการการตลาดหรือมีแผนการทางการเงินหรือมีแผนการใดๆที่จะนำสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ทางการเงินเข้ามาสู่ดวงชะตามันจะยังไม่เห็นเป็นตัวเงินก็ได้นะครับมันเห็นเป็นข่าวข่าวเป็นเป็นภาพเป็นอะไรมาก็ตามนะครับมันจะมีโอกาสที่จะได้มานะครับมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าจะเกิดการลงทุนเกิดขึ้นจะมีการลงทุนระยะสั้นๆหรือเอาเงินไปสร้างผลประโยชน์บางอย่างซึ่งไม่ใช่การลงทุนก็ได้เอาไปให้ใครก็ได้หรือว่าเอาไป เอาไปทำอะไรบางอย่างแล้วได้ของมาก็ได้หรือเอาไปทำอะไรบางอย่างแล้วได้ความพอใจมานะครับคือเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านใดที่มีบุตรบริวารที่ยังไม่เติบใหญ่ดูแลอยู่ช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายมากขึ้นนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับมันจะแปลอย่างว่าถ้าแบบรอการเสียเงินไปกับบุตรบริวารหรือญาติพี่น้องต่างๆก็จะแก้ดวงชะตาหรือท่านใดรอเงินจากบ้านจากรถ นะครับจะมีโอกาสที่ดีตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า จะมีคนมาขอหยิบยืมเงิน คุณก็ได้ นะครับในช่วงนี้อย่าให้ยืมนะนะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยมันจะแปลอย่างหนึ่งว่า เหมาะเอางานเก่าที่เคยวาดฝันไว้หรือวางแผนการไว้หรือทำไว้นะครับมากลับมารื้อมาปรับปรุงมาต่อยอด นะครับหรือว่ามีโอกาสได้เอางานเก่ากลับมาพิจารณานะครับก็เกิดขึ้นได้ นะครับจะได้รับของเก่าได้ของมีค่าได้วัตถุมงคลบางอย่างเข้ามาด้วย บางท่านจะได้ไปในที่เป็นพิธีกรรม เกี่ยวกับศาสนาเป็นพิธีกรรมบางอย่างก็ได้บางท่านจะได้เข้าวัดอยู่ดีๆได้เดินทางผ่านงานศพผ่านวัดผ่านวิหารผ่านโบสถ์นะครับเข้าใกล้โหราศาสตร์เข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลได้เจอเจอพระสงฆ์อยู่ดีๆได้พูดคุยกับพระสงฆ์นะครับหรือเป็นพระก็ได้เป็นสามเณรก็ได้นะนี่ในดาวไปอย่างหนึ่งว่าในช่วงที่พระศุกร์ต้องมาตรงนี้นะครับอาจจะต้องระวังสุขภาพนะบางท่านจะต้องระวังการเจ็บป่วยบ้างนะครับแต่ว่า มีอะไรคุณจะดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นจะเจอหมอดีรักษาได้ยาดีนะครับอาจจะแปลอีกหนึ่งว่าคุณจะทำคุณจะมีคนมากวนประสาทคนมาก้าวก่ายในหน้าที่ส่วนตัวของคุณหรือคุณจะได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีความคุณจะเกิดคดีความหรือจะมีเรื่องราวคดีความให้คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวเป็นคดีความของคนอื่นหรือจะมีใครบางคนเข้ามาขอคำปรึกษากับคุณเป็นปัญหาบางอย่างที่เขาแก้ไม่ได้หรือเป็นปัญหาของเขาเขามาเล่าให้คุณฟังก็ได้ได้เรื่องแบบมีเรื่องชาวบ้านหมุนเขาเข้ามาในในตัวเองก็ได้นะครับในดวงชะตาคุณมีโอกาสได้ไปรู้เรื่องราวชาวบ้านก็ได้นะครับแม้ไม่อยากจะรู้มีโอกาสเกิดรักลับๆสัมพันธ์ลับๆรักที่ปกปิดซ่อนเร้น รักที่เปิดเผยไม่ได้บางท่านจะมีคนมีหน้าที่การงานที่ดีมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามานะครับบางท่านเจอรักโซเชียลรักออนไลน์รักในที่แปลกรักในที่ลับรักในที่คาดไม่ถึงนะครับหรือว่ามันจะแปลถึงว่ารักเจอเข้ามาแล้วมันเจอมาจากทางงานนะครับหรือเข้ามาแล้วเข้ามาสัมพันธ์ทางการงานหรือมีคนที่คุณเนี่ยถูกตาต้องจิตต้องใจแต่มันเปิดเผยไม่ได้หรือว่ามันเจอจากการทำงาน นะครับก็ได้หรือท่านใดทำงานร่วมกับคู่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีช่วงนี้เนี่ยเนื้อหอมกับคนที่ไม่ที่มันมีคู่อยู่แล้วนะคนที่มันไม่ได้โสดจริงคุณต้องดูนะนะครับถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากแล้วก็ขั้นใดที่มีคู่ครองคนรักระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่คุณเนี่ยจะมีเรื่องลับคมคมในกับคุณ นะครับนะคุณไปสังเกตนะท่านใดที่มีคู่เนี่ยหรือใครเข้ามา บางทีมันมีความลับเยอะนะในช่วงนี้คุณต้องดูเอานะนะครับแล้วก็ ระวังนะสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วน ถ้าเป็นหุ้นส่วนคนที่อยู่ทางไกลต่างประเทศคนที่อยู่แดนไกลอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวนะช่วงนี้ให้คุณระวังมีปัญหากับหุ้นส่วนคู่ค้าหรือเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งหรือมีคนมาชักมาขัดแย้งกับคุณหรือคุณจะทะเลาะกับคู่ครองหรือจะทะเลาะกับเพศตรงข้ามใกล้ตัวก็จะเกิดขึ้นได้ นะครับนะชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่ว่าคุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์ดึงดูดทางกายทางตา นะครับทางใจ นะครับกับผู้อื่นมากเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับคุณจะได้เสื้อผ้าผ้าแพรเครื่องประดับของมีค่าต่างๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับจะเกิดโอกาสที่ดีนะครับสำหรับท่านใดที่รอการเสียเงินไปกับบ้านกับรถต่างๆนะครับช่วงนี้เป็นโอกาสและจังหวะที่เหมาะเจาะนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ท่านใดรอการปั๊มบุตรรีบปั๊มในช่วงนี้มีโอกาสติด หากคุณลองมองย้อนกลับไปในอดีต จะเห็นว่าวิถีคันลองของชีวิตจะมีช่วงขึ้นและช่วงตก ชีวิตเปรียบประดุจเหมือนกับดวงอาทิตย์มีขึ้นมีตก แต่การตกลงของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันบางคนก็ตก หลายปีนะครับบางคนก็ตกแป๊บเดียวนะครับก็ทะยานขึ้นมาใหม่ได้ บางคนก็ตกแล้วก็ตกเลยนะครับนี่คือพื้นฐานแห่งดวงชะตาของคนมันแตกต่างกันรากเหง้าของดวงชะตามันแตกต่างกัน นะครับก็เลยโบราณก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ายันนะครับยันเสริมดวงชะตาเฉพาะบุคคล นะครับที่เห็นข้างๆนี้นะครับ นะนี่คือยันโบราณนะครับนี่เขาเรียกว่ายันนวคุณ เก้ามหายันนะครับเป็นยันที่ใช้พุทธคุณ มาโอบอุ้มดวงชะตา ของเราไว้ นะครับแบบโบราณนะครับเป็นยันโบราณทั้งหมดนะในนี้นะครับ หมายถึงว่าเอาดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับมาผูกหลักคำนวณตามหลักดวงดาวสมผุดองศาดาวนะครับขณะเกิดนะครับนะในช่วงวันเดือนปีเกิดนะครับเป็นตัวแทนของบุญและกันและกรรมของเรานะครับแล้วก็มันจะมีดวงชนสาของเรานะครับแล้วก็นำพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาล้อมรอบซึ่งเป็นอักขระยันต์ อักขระยันต์ตรงนี้เป็นสายพุทธคุณซึ่งเป็นอักขระยันต์สายพุทธคุณจะเป็นตัวย่อที่มาจากพุทธศาสนาหรือจากหลักธรรมทั้งหมดนะครับนะซึ่งมี ความขลังมากเลยนะครับนะยันที่เห็นตรงนี้จะมีวิธีการลงมีพิธีการลง ไม่ใช่ยันทั่วไปนะ นะครับเป็นยันเฉพาะดวงชะตาของเรานะครับยันนี้นะครับเวลาเราจะลงดวงเนี่ยเราก็ต้องหาฤกษ์ชั้นสูงจากวิชาโหราศาสตร์ไม่ใช่ฤกษ์ทั่วไปนะนะครับ นะก็ต้องหาฤกษ์ที่ต้องสโลกกับวันเดือนปีเกิดหรือที่ดีกว่าดวงเราแล้วบรรจุดวงชะตาของเราหาเวลาดีถีนาทีเวลาเราสร้างหลักดวงเมืองเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนเมืองหน้าดานหรือสร้างเมืองสร้างเมืองหลวงในสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเขาจะเชื่อเรื่องวันเดือนปีเวลานาทีนะครับว่าชีวิตจะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองเมืองนี้จะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองดวงชะตาของเราเช่นกันเวลา ที่จะทำยันก็ต้องหาฤกษ์ที่ดีที่เป็นมงคลต่อดวงเรานะครับนะยันถึงจะขลังฉะนั้นแล้วเนี่ย ยันเนี้ยนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยนะครับทักไลน์ไปที่ไลน์ worayano worayano หนึ่ง worayano สอง